Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next, so feeling like I'm Curry, how I'm balling on a West Wall.
นี่
If you
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตาลจัง Channel อีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ปีใหม่แล้วเนาะก็ปีสองห้าหกสี่อืมเราก็เลยจะมาทำอาหารญี่ปุ่นให้ยูซังกินเป็นโอเซจิที่คนญี่ปุ่นอ่ะเขาต้องกินกันทุกวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเนาะวันไหนก็ได้เนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็แบบมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นแบบรากบัวเราหั่นแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะทำให้เป็นแบบดอกไม้สวยๆก่อนอันนี้ก็แบบเสร็จแล้วนะคะมันต้องแบบค่อยๆทำระวัง อันนี้ก็แบบต้องระวังมือนิดนึงนะคะแบบประมาณนี้นะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำไข่กันเนาะที่เขาม้วนตัวนี้มันจะต่างจากไข่ที่เรากินไข่หวานปกติอะเนาะจำเราจำชื่อไม่ได้ละคืออันนี้เป็นฟิชเค้กนะคะอันนี้เป็นแนวปลาบดเราก็มาหั่นเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปปั่นใส่ไข่สี่ฟองอีกนิดนึงรู้สึกว่ามันหักไหมอืมคือแบบทำไมมันไม่ง่ายเหมือนที่เขาทำเลยวะทุกคน ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอันนี้ตกแต่ง ตอนตอนนี้ก็คือเตรียม ทุกอย่างเสร็จแล้ว <laughs> คือเหนื่อยมาก แล้วก็แบบ คือบางอันก็ทำไม่ได้อย่างที่คิดเนาะ เออ ก็แบบเอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ อืม เดี๋ยวก็มาดูโอเซจิครั้งแรกของเราแล้วกันเนาะ อันนี้พี่ฝ้ายมาหาเราวันนี้แล้วก็เอาเค้กมาให้ด้วย นี่เค้กตรงนี้ เค้กนี้นะทุกคนคือแบบอร่อยมากอ่ะ อันนี้แบบเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเนาะ นี่ เยี่ยมมาก
มีปากกาด้วย ต้องทำอะไรกิน กินมากินเค้ก เหนื่อยยังไม่ได้อาบน้ำ
กินโชยุ เออ โชยุต้มซอสมาไง
กินแบบ เออ
Happy New Year รูปตลก โอเค
แล้วเขาเขียนเอียง
นี่นะคะ รูป ปีใหม่ของเรา จานต่อไปนะ
I met you in the morning, summertime. The skies were warm and golden, mid-July. I dove into the blue in your eyes. I'm holding on to you, yeah. All of the nights in my room were lonely, and all that I wanted was you to hold me. I lay here and talk to the moon. She told me I should never let you go. Close your eyes, stay the night. I keep falling by your side. Watch the tides hold me down.
ทุกคนคือในที่สุดเราก็ทำเสร็จแล้วอ่ะ คือแบบดีใจมาก เดี๋ยวเราให้ดู นี่ คือตอนแรกอ่ะ คือเรา เดี๋ยวโชว์อีกอันหนึ่งก่อน นี่ คือตอนแรกเรานึกว่าแบบ คือเรานึกว่าเราอ่ะจะทำแบบออกมาหน้าตาไม่ดี เพราะว่ามันเฟลหลายๆอันใช่ป่ะ เพราะว่าเพิ่งเคยทำครั้งแรกแต่แบบ เออ ครั้งนี้ดีใจมาก อันนี้เราทำเองหมดเลย
ว้าว
แล้วก็ใช้เวลาเยอะ แล้วก็เหนื่อย
ธรรมดาได้ไหม
น่าจะจังอยากทำให้
อือฮึ
อือหือ เค็มอะไรเนี่ย จังไม่รู้ว่าเค็มขนาดนี้อ่ะ
อืม
เผ็ดมาก
ใช่ยิ้มไม่ได้
ๆอืม
คนอยู่ไปมาก
อืม จังจังไม่เอาด้วย อันนี้ว่าแพงๆด้วยนะ
ๆจริงๆอันนี้เป็น culture ที่ญี่ปุ่นอาหารใช่ไหมแต่ยูทำทุกอย่างไม่ค่อยชอบ
อืม อืม อันนี้ นั่น
ไม่เป็นไร
ตันจังไม่รู้ตรงนี้ตันจังบอกยูซังถามยูซังก่อนก็ดี แต่อันนี้ไม่ก็ไม่ชอบเหรอปา
อันนี้โอเค
อันไหนไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบ
อืมจริงๆกินได้แต่ ทำไมค่อยชอบ
อืม อืมโอเค
อ๋อ
อันนี้ก็คือเค้กที่พี่ฟ้ามาให้เราวันนี้นะคะ หมุนหมุนโชว์ตัว อืม อร่อย แล้วก็ชิมชีสเค้กนิดนึง ว้าว เห็นไหม
อ่าอะไรสวย
อร่อยไหม
อืม
อันนี้ก็ของญี่ปุ่นนะ แบรนด์ญี่ปุ่น
อืมที่ไหน
ที่เอกมัยอ่ะ
อ๋อ
อืม